ลักษณะมันนะขายเด็กกับู้กงง่ายแท้หนี่มีก้นทุกคนโอ้โมันสิมีอยู่บ่อะอ้าวนี่ได้เลวเอาปองไหนกินนิดได้ยนี่ไ้เลวเค็ดน้อยทุกคนเลยล้วกระเทาะกระปูก่อน ได้ลานะ้างเซฟพี่ดิมันอ้อทุกคนท่างเทศท่างกับทุกคนน้ำโน้มันทุกคนเอาหัวกัะบ,บมาหนีนะนี่ับทักทายสปาดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมอสุขรุสุคนเนาะ ว่าเป็นพี่น้องอยู่คือหรืออยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ฝั่งลาาหรือว่าอยู่ต่างประเทศทิศทางติดตามนะครับส่งคลิปสอนสอขอทักทายสบายดียามจะสายเด้อพ่อพี่น้องยามจะสายม่เนี่ยสอนก็นสิได้พาพี่พี่น้องไปหากินตามเข้าตามเคยแล้วพ่อพี่น้องเอจุดหมายปลายทางมันก็นกนคือว่าสิไปหาคุดเคตแล้วก็หาคุดกะปูน้าคุดกบคุดเคตได้ไปได้เนื้อนึ่งก็เอาเนื้อนึ่งนะพ่อพี่น้องว่าแต่เพลือกินได้สองสีเอาไปเมดเนาะก็จะสอนสิไปกับสอนก็ขอขอบอกกับใจเอฟซีทุกท่านเข้ามาตามได้เป็นกำ ล้วที่เข้ามาไม่ไคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกําลังใจเฮ้สอนพระธิมีแห่งเฮ็ดคลิปใหม่จะต่อไปในเด้อพีน่น้องไปมนนินิกับไปสายเดียวก็ไม่ได้ไปสายเดียวเราพ่อพี่น้องนี่นคูก่กับมาดอนนะไปไปมนนินิกับพร้อมด้วยคู่อากาศเสี่ยมอุป,ปรกรณ์สอนไปหาอยู่ไปหากินมนินิกับเดี๋ยวลุ้นไปเบิ้งน้ำเดียวลราพ่อพี่น้องมาหรือบีมานก็ดีตามนะส้มไปเบิ้งน้ำเดียวเด้อเดี๋ยวสอนก็สิได้ไปก็เนาะว่าลายายาห้างลายเติบละตอนนี้กะเดี๋ยวสิได้ไปกนไปหาเลทงไยทงหน้าพ่อพี่น้อง กับบรรยากาศลมแห้งแห้งวันนี้นะลมหนาวไปเดี๋ยวไปแก้วอันผายแห้งของสะพอนนี่ทุกคนเยดินแตะบักหลายนึงดินแตะแบบนี้เนี่ยเขียดบักเฮานะทุกคนนั่นนี่เห็นบ่แตะเขียดมากสวนเขียดมักเฮงได้ใจนั่นเดี๋ยวสวนก็สิได้ลองขุดเมื่อก่อนป้าตัวดินแตะก็เลื้งง่ายคือมีเขียดตัวใหญ่เนาะเห็นงอบหินทุกคนเย เดีอยสนศิสะมากืก่นน่ะนี่นนิหินเขาเจ้าโปกบันนี้รถมันข้า,าวหเลยนะนมันเคยมีแต่พอเข็ดมักสนทุกคนฮะเห็นแล้วอุ้ยเข็ดดองกินนี่น่าทุกคนเข็ดดองนลยกินนี่ได้นี่ไตแล้วเข็ดน้อยทุกคนเลย มันมกักซนนะก็มันหนาวหนาวนี่ม,นมักซนเธอฮัทนคจิน่เนาเห็นบะอ้าเอา้เอามาผีได้ตัวกี่นี่นะขี้รักอะไรนั่นนี่อ๋อขี้รักแห้งทุกคน,นตัวตัวหนึ่งเคจิน่าตาตี้ดองมาทางนี้เลยนะดองขี้รักแห้งดีนละ้วบอจะสอนงัดกินนี่ได้นะ อาอมาเยเออ้ยุนี่เห็นไมนี่มีแต่เคจิน่าสนแบบนี้น่เห็นมาทุกคนเคจิน่าเด็ดเดดเนี่ยอะไรตัวหนึ่งกี่นี่กะนี่ฮแขงนะน่าเคจิน่าคือเห็นอี่นี่กับตัวหนึ่งฮะ โอ้ยเห็ดลายรีทุกคนเลยโอ้โหตรงแห้งพยายามมันไปนะฮึนี่ตัวนี้ก็เห็ดจีน้าทุกคนอืมฮาเคมันนี่ตัวนี้อี๋นี่เห็นปะตัวนี้คืเห็ดจีน้า มันมอีหมานอะไรนะงั้นก้อนหินแบบนี้มันมักอยู่ทุกคนเลยกระมันอากาศหนาวหนาวนี่แห้งกระเตนเนก,นเะกนี่เลอะนี่กระปูน้อยหมดละอู้บอลนี้ได้หลายจะสามสี่ตัวเลยทุกคนเลยนั่นเข็ดกิน่าแต่ตัวนี้ก้อนทุกคนเลยโอ้โหมันซีมีอยู่บ่อละเมื่อนั้นก็มาขุดไม่ได้เมื่อนี้มาขุดใหม่ทุกคนกคิดน้อย เคลียดกีหน้าเขตียดหรือเอาห้หอซับหอยเหรองามนี้ไปโคหอยนะทุกคนนั่นเห็นบอกเต็มอนุอยู่เซียมิโซนซับละ่ะฮะเต็มอนุอีโด คิดแล้วทุกคนคิดอะไรวะนี่อ้าวนี่ได้แลว้วเอา้าคิดจีน่าน้อยทุกคนเลยมือ่อวานได้คิดจีน่าแบบนี้จีน่าน้อยนี่หลายที่ได้แถวนี้นะเด้อเพื่อนวางก็มาคุดคิดในโซนมื่อวานนี้นะคุดคิดเกิดอยู่ตามบินแต้ทุกคนเลย อู้ยมานอีแล้วนี่เข็ดหน้าคือเก้ามันนี่มานแต่เข็ดกีหน้าน้อยทุกคนเลยอ้าวเข็ดบ้ำบ้าเลีเนาะ น้อยอันนี้นะร่องว่ายที่ไหร จีนา่าตาติง้งอีแล้วไม่มีหมานแต่เค่จีนา่าทุกคนเ้ยเคยจีนา่าก็มีเม้นตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้น้อยเห็นแจ๊นี่น้อยมันมากอยู่หอยน่าลายทุกคนเลยคุดไปเริ่มถือตัวหอยหอยเก็บเอาก็ กิมกิมวันอื้เนี่เ็ดน้อยทุกคนเลยนี่เชียเข็ดน้อยหอยหลุไปหลายเจ้าอลทัล้หอยนะหอยจู เน่ยจะได้เนะี่ยซักตะหอยนี่บ้างเป็น,เป,นเ,เป็นคุดเขตเป็นคุดหอยคนได้แต่หอยมาหอนี้ก็เห็นหูกระปูทุกคนเดี๋ยวชวน,นจะได้คุดกระปูอีกก็นะเพราะเคตกับกคนนะุดกระปูกับคุดนะมีได้เนื้อนึ่งก็เอานิ้วนึ่งนะทุกคนแกงเ้าเดียวกันแซ่บด้เลยเอมันจะมีกบก็มีปอโตหูย่างคือมันย่ายแท้ กบบ้ปปนาปปน้อเจ้กบปจยสอดเนี่ยกว่าพอดม,มาเป็นข้ปปนางคุดก็หืมคงลรงคงแรงกบกามทุกคนเลยสุดท้ายคือกบกามนะชดดินมัน,นยังติอยู่ซุ่มอยู่เลยอืม มีเอฟซีถามอยู่กระปูดำนี่มีบริษัทซ้อนอันนี้จะเป็นกระปูดำนะได้ทุกคนเนะกระปูดำกระปูเข่ากล้ำนะนี่เห็นปะกระตูมันนะดำอยู่มีเอฟซีถามนี่เด้อกระปูดำในคลิปนี้มีคำตอบปูดแดงเมื่อกินแล้วเมื่อนี้มากินกระปูดำหนี่งตกง่ายอย่างเลยตัวเมเอปูมาเซอร์คุก่อนเอาขี้ยื้อเสื้อทุกคนเนละยยันเขียดไปนะ เดี <laughs> <laughs> ๋ยวสอนสิได้ขุดหู้นี้อีกก่อนนะนี่หูนี้ก็เห็นบ่หูกระปูและอันนี้นะทุกคนโอ้บางทีได้กบก็มีนะกระปูหาก็ได้ตัวนึงเอาขี้เหยวขี้ยองปกเขตนเขตไปเดี๋ยวขุดหูนี้อีกกมานี่ตงลมแห้งออกมานานะ็สอนเด้อเเดี๋ยวสอนจกอก่อนอืตัวบดใหญ่แน่นั่นหนตัวนึง เริ่มจะได้หลายตูละหูมันร้ายหลายนะนี่หูนี้ก็นนะหูนี้นะหูปูหน้าได้นะนี่อยอะเพลแต่มันยึดเล็กๆน้อยนอยน,อยนึงนะเดี๋ยวจะได้คุดอีกก่อนคุดปูกับแป้งทุกคนเอ้ยคุดเมื่อแกงเราเดียวกับเคตนะแกงกับปูจะเคตคือชิซ่บอยู่พอเคตกับคุดดามดีก็ไม่ได้ยอะได้ทุกคนเลย มันบิ๊กคอยยดอมมีถูกการมือแรงเสืะอเจอได้กระปุกกระเลิกแท้หรือเลือกวา้าืีเนาเนี่บาสุดแล้วก็คุ้งพร้อมคิดต๋อมคุง้งแล้วน้อเสื้อกระหนาวมาเสือ้อคิดต๋มเลยหนึ่ง นี่นี่ตงได้ง่ายทุกคนอ่ะกระปูน้าดังกระปูน้าคู่กบป่ะเด็นคูงามแท้ทายคูกบกบ้าว ไม่ได้หูซ้อนกบจะเปน็นงทุกคนมาเลิอกกะบีซ้อนมาเลิกกับบีซ้อนนี่อันนี้กะกระปูขี้กมอีละเห็นบอกระปูกะโตดำทุกคนนั่นตูมันจะดำดำนี่เห็นบอโี่ตัวใหญ่หูมันใหญ่กับตก็ใหญ่ทุกคนกินนะี่หูมันน้อยตมันเลยน้อยนะกินนี่ตมันใหญ่นด้ โหมันใหญ่ตัวกันยังคล้ายกับลักษณะกับผู้โกบเลยทุกคนเห็นบ่ลักษณะมันนะคล้ายเด็กกระพู่โกรแต่โู้โหสิมีบ่นะยันเป็นกุบกรามเลยตอนนอนะที่ดินก็ยังอ่อนยังอ่อนนะยังเปะอยู่ปูมาเลยคดเล็กๆเมีอีนึงเอ้าวพุ่งเลยพุ่งไว้แทะฮ่าพุ่งเลยทุกคน ลุงแล้วคุ้งแล้วนี่ตัวนี้แบบเป็นสีแบบนี้เลยแต่ลโตกับมันกับโบคือกันเลยคล้ายแบบนี้ตัวนี้ตัวนี้นะตอนนี้กะกะปูจะซอนกะได้ลายละเขตกะได้ลายเติบคนละเคะทั้งเขตทั้งผลอบุเดียวยู่อยู่นะวะเดี๋ยวชอนกะสิได้เมื่อหาให้กินเฮ็ดดูก่มนวันี้นะไปแกงกะปูเซอร์เขตเหมือนไม่นุ่ง เมนูลมมิดมึอนะเดี๋ยวนสิได้ยางมึอก่อนตอนนี้สอนกระยาลักพูดกระปูพุดเคสเดี๋ยวสิได้เมื่อหายให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนทั้งกระปูทั้งเคสสอนกันได้หลายเต็มได้ไปเดี๋ยวสอนสิได้เมื่อหาให้กินอยู่เพิ่อหรืออยู่บ้านนะเดี๋ยวเมื่อรุ่นน้ำเดียวว่าสอนสิเฮ็ดแล้วเลยกินกระเดี๋ยวที่ตามนะคะส้มมะม่วงน้ำเดียวอยู่บ้านหรือว่าอยู่เพื่อนพวกเราให้น้องว่าสอนสิเฮ็ดแล้วเลยกินกระเดี๋ยวเมื่อรุ่นเดียวไปเดี๋ยวสิได้ยางเมื่อก็ไม่เดี๋ยวพูดเมื่อพอดเดี๋ยวก็สอนอยู่เพื่้อ่นี้นะ ตอนนี้ก็มาฮอนเข้มเฮินละพอดีบ่ววาดเพิ่นกามาตาป้าเมื่อน,นี้พอดีทุกคนเอ้แต่บอโหสิมาดพี่เด้อธิวันเอ็ดเมื่อนี้สบายดีย่งเลิกแล้บ้องเห็นนะเพรว่าเพิ่นไม่ได้ไปหาอยู่ห่างกินมันสอนเดอกข้าวเห็นทุกคนเอ้ยทางสวนเฮากป็ปลูกผักหลายอันหลายเนี่ยเต้อไปได้จะขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยู่ก็วันนี้นะกินเยอก็ยังไม่ได้เลิกอาอยู่ขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยูกนะกดด่ก็เดี๋ยวมาเด็ดเบอือผักก่อนทุกคน นี่พักข้าวผักอ่ะเอาตัวอยู่ห้างก่อนทุกคนเลยเพราะสวนสวนมันยังไม่ทันได้เป็นหลายมันยังไม่ทันได้โป่งหลนะนี่มือก็ดมิแต่ขี้ดินทุกคนจกกระปูปลาลุ่มแห้งอนะไรนี่ผักโบผักโบหอมห้า น,นี่นะมันยุบมันละเิอาอพอได้เก่งส่อทุกคน แกงเชื่อกระปุกข้าวที่เฮ็ดเมนู่งแกงกระปุกไส้ผักบัวกินมือนี้ล้มก็ล้มล้มมาลีนะเอาประมาณนี้แหละทุกคนเลยพอละไปเดี๋ยวขึ้นไปหายให้กินเฮ็ดอยู่กันแ่โซนขึ้นมาหนังอยู่ห้างพักนี่ทุกคนเดี๋ยวก็ฮักบึ้มมึงด้วยนะเดี๋ยวไปหายให้กินก็ไม่ได้บุกพักแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเทิร์เลวทุกคนเอ้ยนี่ พักกระโซนก็เอากำง้างนึงทุกคนเอามาเกงเสื้อนกระปุกกบะเขดนี่ละเก่งสพักโบไม่ยังหออขึ้นมาเทินแล้วเดี๋ยวสิได้เทกระปุกอ่ะขี้เหยือขี้หงอเมื่อเลยทุกคนเลย่วนเราเอาเฮือเขตดชนไปคุดกระปุกเสือ่อแล้วกะขาก้ามมันพัดพรม่ะเทกระปุล้างก็มาหน่ไลายเติบได้ มอนเฮิ่มแล้วก็เทาะกับปูก่อนจะได้ลา้างเซกที่ดินมันอ้อทุกคนทั้งเคสทั้งกระปูลมมิดเลยแบบนี้นะเซกขี้ดินมันอ้่เขตกับปูอยู่มันเกา็กายดีอยู่นะมันห้องดีตัวนี้กับปู่ตระดับทุกคนสีดำๆน้อยนึงเลยปู่ดำเละนี่นนะ ด,ดำ,ก,ำก้ำตัวนี้เป็สีดำสีำสำก้ขี้ดิเซลขีดออกเข้ามานขียอะก็พุ่ง,ออาางลื่นเยะ่เครียดจนมเครดมิแด่เครีที่หน้า,า,าน้อยทงหมดในขี้ดล้ายหลายขี้ดิกระทั่งขี้เยอะหน้กเครียดก็พุ่งลืน่นยทุกคน เนื้อะเดี๋ยวสิวนจะได้เลอะเข็ออกก่อนเสะแตะกระปูไว้เขที่หน้าตาตี้มะกรองแกงหอาเดียวเข็กะได้อยู่วิลายน้ำรอบสองก็นีเลอะอ่อนแล้วแล้วเข็ดก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ มิตเตคกีน่าน้อยทั้งหลายนะเดี๋ยวส่วนสีแซกับปูไว้นี่เดี๋ยวไปหาำตามมาคิดและะ้วกันค้างหม้อขึ้นทุกคนสีแกงแกงน้ำก่อนและ้วกะ็เอากระปูลงน้ำหลังนี่น้ำแกงเห่าอันนี้นะใส่หม้อน้อยคือเก้าไปเดี๋ยวไปปรุงเครื่องสมอเซขี้ดินอ้อพอดีหมอ้อพ่เรวพวแล้วก็มาเอากระปูไปซือ้อหม้อทุกคนนะใน,นคิดดินมันมีโอ้นะงสซไว แช่กว่ามันจะออกก็พอแห้งเขียดนี่ก็ไว้นี่เพราะว่ากระปูนี่มันกัดเขียดคนเดี๋ยวไปหาปรุงเครื่องก็ไม่นะสิได้ค้างโมงขึ้นก่อนนะเดี๋ยวมาตำมมาคิดก่อนมานี้นะตำมมาคิดเสื้อข้าวเบอร์ทุกคนลเลยสื้อข้าวเบอร์เนี่ยน้ำมันชีวุ้นหุ้นเดี๋วแต่ผู้มากไปบ,บางคนก็จะเสือ้อบางคนก็เสือ้อเพราะว่าชุดก้อนนี่ส่วนป่นแล้วกระปูนหน้ากระลอบนี้ก็เลยสิได้แกงเสื้อเบอร์พังโบกเอาเดีู้ว่สิแซ่บหรือบอ่ทุกคนเจะต,ต้องลุ้นน้ำเดียวนี่ละ คะทุกนเอ้ยตอนนี้กระเละแล้วนะพอแล้วับน,นี้กะเดี๋ยวส่วนจะได้ปรุงเขิงก็เสื้อขาเบิร์ดข้างในนั่นขาเบอร์ดแต่เมคก็ขาเบิร์นะเปลี่ยนกระปูให้น้ำมันสีขุ่นๆไงเนขาต้องใส่ขาเบิร์ดนะนี่น้ำมันก็บขุ่นละเด้โอ้ไปนโนกับพอดีเมดพอดีเลยเนาะ โนูกับมดเลยเสือมันมดสิเสือหัวตะไคร่ลงคาดบีได้คือไปได้จเสอมันโน่หน่อยนึงทุกคนนี่สูตรจะสอนอันนี้มื่อกี้แกงลมมิดได้เหมือนเด้ยนะนี่ผมเคืองเรียบร้อยล,ละไปไปค้างขึ้นก็มานี่ยผมเคืองเรียบร้อยกำมางแข้งขึ้นต่อไผ่ก่อนแบบนี้นี่ค้างขึ้นต่อไผ่ผแล้วละกัน ไอล้างกระปูกับล้างเบือพักก่อนวันนี้นะพอดีเอามาซสื้อพร้อมเดียวเลยทุกคนเลยค้างมา้ถ้ามันหอนแล้วเอากะปูลงมันเลยค่ะเดี๋ยวไปล้างกระปูกับเบือพักก่อนวันนี้ค้างเคสกินปูก่อนวันนี้นะค้างงอขี้นแล้วก่ะเคสกะล้างรอบสองเคสก็มีแต่เคสกีหน้าปาตี โอ้เจ <No. S 2> ็กคอยสีดอกรึเมดเลย,เลยอุ้ยหนาวดิลมแห้ง,งหเลยอืมขนาดเซไว้แล้วก็ยังมีเยอะร้อนอยู่ดิบนะมีกับกาบอยู่ตรงนี้กับกาบเลยเัยนี้ร้อนแหละเจ๊ก้อนเก่งกำลังใหวเนื้อใหวหนังไหมเด็ดออกมาแล้วเนี่ยด็ดสองละ ไหน đi ไหน đi กระปุกไปซื้อโมก่อนตัวนี้เนี่ยใหญ่หน่ะนตัวธรดาจะเอิ้นว่ากระปุกระปุข้อกล๊กขกระปุนี้แหละยี่ห้อกั๊กขกระปุกที่นี่แกงกระปุกซื้อเพีรน้อยเพีรที่หน้ามีแกงร่มมีทุกคน โอ้นโอ้โอ้โอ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 อยังปกข่ได้เนี่ยสวนกาล้างเลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเอาซื้อโมอก่อ,น,อนน้ำโหน,น,น,น้มทุกคน เอากปู๋เซ่อมอละชอนสิไปล้างพักโบ้ทุกคนเพราะว่าพักโบนะ้น่ะถ้าอยู่ปุ่งยังเอาซื้อนะย้ำมันเปื่อย <c oughs> นี่น้ำมันก็บคุ้นๆเน้นนึนงทุกคนเลยทำเสื้ออันเอาสื้อขเบืนนะนี่แกงปูหน้าใส่พักโบ้เมื่อวานี้นะบุเคยกินแต่ลองแกงทุกคนเลยรอบเลยก็มีตะปน่นรอบนี้แกง ไปล้างอันพักบัวก็มนันจากทีเซอร์กระปูเสื้อหม้อเรียบร้อยเดี๋ยวมาซอยพักล้างก็มานนี่นะเก่งใส,ส่พักบัวก็คือเสี่บยูีราสซ์ปลาเดะนัวๆแน่สูตรเฮาสูตรเฮาโซนในกินเพลือกแซ่บท,ทุกคนเห็นบ้องตุ้ยพี่มีพญานะพอกินข้าวแซ่บนี่ละโอ้ยลุกเอ้ยลุกหนาวเอ้ยข้าวแซ่บประตุ้ย อุวยพีเสื้อชิ้นนก็เอไปได้เก้เลยได้ไหล้างซื้อจานแล้วก็เอาไปซื้อเลยขนนั้นนะถ้าจะปุ่งผมแล้วยังซื้อเบอร์พักกะ็ะยังซื้อหรือว่ายังไส้ทุกคนนะบริสุทธเอื้อมซื้อซื้อ,อ,อนี่จานนึงพอดีปะ โตน้ำหน้ากระปูเนี่ยน,นี่อ่อเลยทุกคนน้ำนามันมันกระปูหน้าน้ำมันแห้งเรีนบอกอันนี้จะเป็นน้ำหน้ากระปูเลยทุกคนน้ำมันที่มัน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 อ่อะนะเดี๋ยวเอาเบอร์พักลงก็มานี้นะนี่เอาเบอร์พักลงแล้วก็จหน้อยกระป่งได้แหละทุกคนอ ขันปะหึงกระเดือบเพักมันสีเปื่อยนะนี่สีสันสีกันน่ากินน่ากินเอา้าบอพักยุบจัง่อยอนคนคนนั้นยังปง่งป้าโตเซอร์เอบอร์พักแล้วแล้วก็พุดแห้งอดีนะเดี๋ยวป่งก็นำมาดีนะพุดแห้งเลยทุกคนแตเ่เสพขึ้นมาแล้วได้เห็นบ่ ปลาแกงแล้วกะเป็นสีแดงๆแกงซุกแล้วเป็นสีแดงๆคนเั้นตอนยังไม่ทันในแกงเป็นสีดำๆเห็นบปกส่วนสตกแกงกินข้าวกันนะป๊าโตหอมมะลีนะหอมพักโบนี่แกงร่มมิดวัอน,นี้นะ น้ำมันไว้สุดนะหอมประเดะเลยประเดะบันเหามันต้องหอมอยู่แหละหอมหอมเซ็บๆอยู่หละเขตด์ในลิฟท์ข้ากะปูกกระเฮมันพร้อมนะมีเห็นเลยไปเดี๋ยวไปกินก็มาน,น,นี้นะเดี๋ยวถ้วยนึงพอดีมามาทุกคนกินข้าวมานี้นะแกงเียดน้อยเียด,ด์จีน่ากะปูหน้าปนเดียวทุกคน เดินข้าวเทงน้ำฉ่สนข้าวเทงคือข้าวบ่ายเลยทุกคนเลยสีสันมันกะเมาแกงกับน้ำน้ำมันสีอ้อดทุกคนนะเพราะว่ากระปูยี่หนี่น้น้ำมันมันนะรอ,นนอนบนี้ป่นรอบนี้แกงแกงสะบักโบนี่ตุยเลยต้องเชื่อ่ะลิฟห้อมป้ากระปูกระเฮมันพร้อม,อมกระปูน้อย ข้าผู้เดียวอีล่ามือนนี้กับทุกคนวัด่นโหไว้ต,า,ตนนวามันต้นว่าเมื่อนั้นพุดพุดแล้วมันต้นกับทุกคนโหน้อยก็เลยยากนะแ่บโหแบมนะคาับพี่มันท้วงกับไปลิ้มต่อยเลม は、啊